สวัสดีค่ะโรสนะคะข่าวดีโรสก็จะมาเมาส์โมเมนต์เอิร์ทมิกเช่นเคยนะคะ จะมาพูดถึงโมเมนต์ที่เกิดขึ้นในไลฟ์คู่ของทั้งสองคนเมื่อวันที่ 13 ธันวาคมที่ผ่านมากับ The Pizza Company นั่นเองค่ะ อย่างที่เรารู้กันก็คือพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ ตอนนี้เป็น brand ambassador คู่กันของ The Pizza Company และ The Pizza Company เนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมขึ้นมาด้วย โดยกิจกรรมที่ได้ก็เป็น feel แบบfan meeting เนาะได้มาเจอกับพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะ โดยคนที่จะเข้าร่วมงานนี้ได้เนี่ยจะต้องเป็น Top Spender ของ The Pizza Company นะคะ คือเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม ทาง The Pizza Company ได้เปิดให้ซื้อเป็น Gift Voucher นะคะ เป็น Exclusive Gift Voucher ราคาใบละ 1,000 ขึ้นมานะคะ โดยผู้ที่มียอดสั่งซื้อ 40 อันดับแรกจะได้สิทธิ์เข้าร่วมในงานนี้นะ และเขาเปิดให้ซื้อแค่ 3 ชั่วโมง ก็คือบ่าย2ถึง5โมงเย็นนะคะเปิดให้ซื้อในระยะเวลาที่สั้นมากๆ แต่ยอดการสั่งซื้อคือสูงมากเลยนะ อันดับต้นอันดับที่ 1 ของ Top Spender นะคะ มียอดสั่งซื้ออยู่ที่ 139,000 บาท และ Top 3 เนี่ย อันดับ 3 อันดับแรกเนี่ยก็คืออยู่หลัก 100,000 หมดเลยนะคะทุกคน ยอดสูงจนน่าตกใจ อ่ะสำหรับสิทธิพิเศษก็คือน่าสนใจและน่าอิจฉามากๆ เช่นกัน อันดับ 1-8 สำหรับ Top Spender เนี่ยก็จะได้สิทธิพิเศษมากมายเลยนะ อันดับแรกก็คือสามารถพาผู้ติดตามไปได้อีก 1 คน เพราะฉะนั้นTop Spender 8 อันดับเนี่ยจะมีทั้งหมด 16 ท่านผู้โชคดีนะคะ และนอกจากนี้ก็คือจะได้รับเป็นเสื้อสเวตเตอร์นะคะ Limited Edition ที่ทาง The Pizza Company Collab กับ Painkiller นะคะ 1 ตัวเป็นสีเขียว แล้วก็จะได้เป็นลายเซ็นของพี่เอิร์ธน้องมิกด้วย นอกจากนี้ก็คือได้เป็น photocard Limited Edition มากเป็นของ The Pizza Company เนี่ยแหละ เป็นรูป photoshoot ของพี่เอิร์ธน้องมิกกับ The Pizza Company นะคะ แบบได้ลายเซ็นด้วยนะ แล้วรูปก็น่ารักมาก ๆ เลย เห็นคนเอามาโชว์ในทาง Twitter อ่ะอยากได้มาก เพราะอีกหนึ่งความพิเศษของการ์ดแต่ละใบเนี่ย เมื่อพลิกออกมาเนี่ย มันจะมีแบบเป็นรูปซ่อนอยู่ แล้วแต่ละรูปพอเอามาประกอบแบบจิ๊กซอว์จะได้เป็นรูปใหญ่ๆหนึ่งรูปนะคะ คือแบบพิเศษมากๆ แล้วน่าสนใจมากๆ อยากจะถาม The Pizza Company ว่าขายไหม จะขายไหมคะ สามารถ pre-order ได้นะ แบบสนใจมาก น่าซื้อสะสมมากเลยอะทุกคน อ่ะแล้วนอกจากนี้อีกหนึ่งความพิเศษสุดๆ ก็คือจะได้รับทานพิซซ่านะคะ ที่ตกแต่งหน้าพิซซ่าโดยพี่เอิร์ธน้องมิก และก็เสิร์ฟโดยพี่เอิร์ธน้องมิกเลยนะ ดีไม่ไหว สิทธิพิเศษคือสุดยอดมากๆนะคะ โอเค แต่ใครที่ไม่ได้ไปร่วมงานนี้นะคะ The Pizza Company ก็ไม่ได้ใจร้ายเกินไปนะทุกคนเขาก็ยังใจดีนะ คือมีไลฟ์สดให้เราได้ดูด้วยสำหรับใครที่ไม่ได้ไปก็ดูผ่านไลฟ์สดนั่นเองนะคะ ก็ในงานนี้พูดเลยว่าสนุกสนานมากๆเลยนะบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขความสนุกหรรษา feel แบบผสมกับเป็นคริสต์มาสจริง ๆ และภาพก็สวยมากๆเลยนะ เขาดูแบบตั้งใจอะทุกคนเรารู้สึกว่าเขาลงทุนมากๆเลยอะกับในการทำอะไรแต่ละอย่างนะของ The Pizza Company แม้แต่ในไลฟ์นี้ก็มีแบบสิ่งสวยๆ งามๆให้เราดูมากมาย แม้แต่แบบมีคนแต่งเป็นเอลฟ์ให้เราได้ดูด้วยอะมันก็ เสริม feel ให้เรารู้สึกสนุกสนานขึ้นไปอีกนะคะ ก็รู้สึกเลยว่าพี่เอิร์ธน้องมิกอารมณ์ดีมากๆเลยนะในไลน์เนี้ยอารมณ์ดีแบบมากๆเลยไม่รู้เป็นเพราะว่า feel ของคริสต์มาสเนี่ยบิวให้อารมณ์ดีด้วย หรือว่าเป็นเพราะพิซซ่าด้วยหรือเปล่า เพราะว่าพี่เอิร์ธน้องมิกก็คือชอบกินพิซซ่า โดยเฉพาะน้องมิกเนี่ยคือชอบมากๆเลยนะ เห็นแฟนคลับเขาไปหารูปเก่าๆของน้องมิกตอนสมัยแบบมัธยมอ่ะก็นั่งกิน The Pizza Company นี่แหละ แล้วย้อนกลับมาปัจจุบันเอารูปมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันที่ณตอนนี้ได้เป็น brand ambassador ของแบรนด์ The Pizza Company ที่ตัวเองชื่นชอบไปแล้วนะ ก็คงจะอย่างที่น้องมิกเคยทวิตเอาไว้ว่าเป็น feel เหมือนแบบได้เป็นแฟนกับศิลปินอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสิ่งที่หวังสิ่งที่เคยฝันนี่ได้ complete แล้วเป็นประมาณนั้นนะทุกคน แล้วก็อีกหนึ่งสิ่งที่ช่วยเสริมให้แบบมีความสนุกสนานเพิ่มมากขึ้นก็คือ ในงานครั้งนี้มีแม่กจิมาอีกแล้วนะคะ มีแม่กจิมาเป็นพิธีกรนั่นเอง อย่างที่รู้กันก็คือแม่กจิก็คือชงเก่ง ชงเก่ง แล้วก็นอกจากเรื่องการชงเก่งเนี่ยคือเขาแบบเขามีมุกแพรวๆอ่ะ มีมุกสนุกสนานมาให้บรรยากาศแบบว่ามีสีสันแล้วก็สนุกขึ้นมาเยอะเลยนะคะทุกคนอ่ะเปิดมาในร้านเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยเขามาแจกเป็น candy ที่เป็นรูปไม้เท้าเนาะให้กับtop spender แต่ละท่านนะคะ ซึ่ง feel ที่เห็นแล้วก็แบบว่า เออ เขามาแจกของชำร่วยหรือเปล่า เห็นแล้วก็แบบเออเหมือนมาช่วยกันแจกของชำร่วยให้กับแขกเหรื่อที่มาร่วมงานอะไรประมาณนั้นนะคะอ่ะหลังจากที่แจกของชำร่วยไม่ใช่แจกของที่ระลึกนะคะแขกแจก candy เสร็จเนี่ยเขาก็มานั่งคุยกันนะคะอ่ะแม่กจิก็ถามว่าพูดถึงคริสต์มาสเนี่ยแต่ละคนนึกถึงอะไรบ้างนะคะ น้องมิกบอกว่านึกถึงอาหาร นึกถึงของกินอร่อยๆเพราะว่าคริสต์มาสเนี่ยจะต้องแบบมานั่งกินมานั่งสังสรรค์กับครอบครัวหรือแบบเพื่อนๆนะคะ ส่วนพี่เอิร์ธเนี่ยจะนึกถึง feel บรรยากาศหนาวๆเนาะนึกถึงแบบสเวตเตอร์นึกถึงคริสต์มาสนึกถึงการตกแต่งแสงสีไฟต่างๆเนี่ยสไตล์นิวยอร์กนะคะ อุ้ยเข้างานอีกเก่งมากอ่ะพอมาพูดถึงสเวตเตอร์บรรยากาศหนาวๆเนี่ยเขาก็เลยพูดถึงอ่ะอีกหนึ่งความพิเศษของ The Pizza Company ที่เขาได้รังสรรค์ขึ้นมาก็คือในเรื่องของสเวตเตอร์นะคะ แนว streetwear ที่เป็น Limited Edition Collab กับ Painkiller นั่นเอง ซึ่งเราจะได้เห็น แบบต่างๆ สีต่างๆ ของสเวตเตอร์ตัวนี้จากใน ad ในโฆษณาที่พี่เอิร์ธน้องมิกใส่ หรือแม้แต่ในไลฟ์นี้ก็จะเห็นว่าพี่เอิร์ธน้องมิกใส่นะคะ เขามีด้วยกัน 3 ลายนะคะหลาก3สี ก็คือจะมีสีดำสีเขียวสีครีม ซึ่งเห็นหลักๆเนี่ยจะเห็นเป็นสีดำน้องพี่เอิร์ธใส่ ส่วนสีครีมสีเขียวเนี่ยจะเห็นน้องมิกสลับใส่ในงานต่างๆนะคะ ก็ใครที่สนใจก็สามารถไปซื้อได้แล้วนะคะ ตอนนี้ที่ร้าน The Pizza Company ทุกสาขาเลยนะคะ ราคา 999 บาทนะคะ โดยสามารถสั่งซื้อได้จนถึงวันที่ 16 มกราคมนะคะ หรือว่าจนกว่าของจะหมด ถ้าของหมดก็คือไม่ถึง 16 มกราเท่านั้นเอง เป็นประมาณนั้น แล้วเขาเหมือนจะมีโปรโมชั่นลดราคาด้วย ถ้าเราซื้อเป็นเซตเป็นถาดของนิวยอร์กก็คือถาดที่พี่เอิร์ธน้องมิกโปรโมทนั่นแหละ ก็จะสามารถลดราคาจากราคา 999 ตอนนี้เสื้อก็จะอยู่ที่ 799 บาทนะคะโรสซื้อมาแล้วโรสซื้อเป็นตัวที่พี่เอิร์ธใส่นี่ เราว่าสวยนะสีดำเนี่ยตัวที่พี่เอิร์ธใส่สวยมากเลยเราซื้อแล้วก็ใช้สิทธิ์ของการสั่งพิซซ่าเซตของพี่เอิร์ธน้องมิงนั่นแหละก็จะลดเหลือเป็น 799 บาทนะคะสำหรับตัวนี้ นี่ทุกคนโรสซื้อเป็นไซส์ M มาตอนแรกโรสตั้งใจว่าจะซื้อเป็นไซส์ L แต่พอไปลองจริงๆแล้วคือไซส์ L ใหญ่มาก อันนี้ไซส์ M เนี่ยโรสก็อย่างนี้แล้วนะกินมือแล้วนะ โอเค ใครที่สูงประมาณโรสตัวประมาณโรสก็ซื้อไซส์ M ก็ได้นะคะทุกคนก็มันก็ไม่ได้เล็กแล้วอะมันก็ใหญ่แล้วอะรู้สึกว่าไซส์เล็กสุดที่เขามีก็คือจะเป็นไซส์ M เนี่ยแหละเป็นไซส์ M เนี่ยแหละเนาะโอเค โรสสูง157นะคะเผื่อใครแบบว่าอยากจะไปซื้อจะเทียบส่วนสูงนะโรสสูง157หนักประมาณ50โดยประมาณอ่ะใช้ไซส์ M ก็โอเคแล้ว ใครที่สูงกว่าโรสหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะเป็นไซส์ L ก็ได้นะคะ แต่ว่าเขาก็มีให้ลองที่ร้านลองไปดูได้ไปขอเขาดูได้นะคะ โอเคกลับมาที่ไลฟ์นี้ก็อ่ะพอพูดถึงเสื้อแล้วก็เขาก็เลยให้ present เสื้อหน่อยซิอวดเสื้อกันหน่อยลายของเสื้อเป็นอะไรยังไงนะคะอ่ะเขาก็พูดถึงเสื้อของน้องมิกที่ใส่ น้องมิกใส่เป็นตัวสีเขียวนะคะ รูปของสีเขียวก็จะเป็น feel แบบเหมือน inspiration มาจากต้นคริสต์มาสแล้วก็มีรูปหัวใจอะไรเงี้ยพี่เอิร์ธเขาก็มาจิ้มจิ้มดูตรงเสื้อน้องมิกแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเป็นลายต้นคริสต์มาสนะแล้วแม่กจิก็บอกเออให้จิ้มสูงขึ้นไปอีกจิ้มสูงขึ้นไปอีกแล้วพี่เอิร์ธก็มาจิ้มสุดท้ายพี่เอิร์ธจิ้มตรงจมูกน้องอะปัดลงอย่างเงี้ย เนี่ยปัดจมูกน้องอย่างเงี้ยเฮ้ยแบบดูแบบ ดูเอ็นดูมากอะเธอเอ้ยถึงจะเป็นคำที่แม่กอจีบอกให้จิ้มสูงขึ้นไปอีกก็ได้ ก็เหอะแต่ว่าพี่เอิร์ธแบบมาแตะจมูกน้องอย่างเงี้ยมันดูเอ็นดูมากๆเลยอะคือตอนเห็นแล้วก็แบบนวยอะนวยมากๆเลยอะโรสนึกไปถึง ทุกคนเคยเห็นคลิปที่เขาแบบหลอกล่อเด็กทารกเพื่อที่จะฉีดยาไหมคะแล้วเขาก็จะแบบมันจิ้มตรงนู้นจิ้มตรงจมูกจะจิ้มตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วค่อยแบบฉีดยาตอนที่เด็กเผลออะไรอย่างเงี้ยโรสนึกถึงอันนั้นอะก็เลยคิดว่าแบบมันเป็นความเอ็นดูหรือเปล่าการแตะจมูกเงี้ยคือเอ็นดูอะไรอย่างงี้เอ้ยชอบจะชอบมากเลยอ่ะแล้วก็พี่เอิร์ธเขาก็จะจิ้มอีกทีแหละก็ชี้บอกว่าเป็นต้นแบบรูปต้นคริสต์มาสมีรูปหัวใจด้วย ซึ่งน้องวีบอกว่าจักจี้เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> เออมาจิ้มอย่างนี้เขาก็จักจี้เหมือนกันนะเนี่ยไม่รู้จักจี้ที่หัวใจหรือเปล่า แต่พูดละลายที่เขา skinship กันเก่งมากๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นแบบพี่เอิร์ธมาแตะขาน้องอะไรวางมือบนขาน้อง หรือจะเป็นน้องบิ๊กก็จับมือจับแขนจับอะไรพี่เอิร์ธมากอดพี่เอิร์ธบ้างเขินทีก็จับแขนทีจับมือทีเอาเวลางอก็กอดกอดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็น่ารักดีน่ารักดีอะค่ะทุกคน แล้วก็เขาก็มีพูดถึงแบบว่าวีรกรรมที่เกี่ยวกับพิซซ่าเนี่ยมีอะไรบ้างน้องมิกก็บอกว่าตัวเองอะชอบกินพิซซ่ามากเลยนะแบบถึงแบบไม่ได้กินอะถึงขั้นไม่ได้กินแล้วร้องไห้ ก็คือเหมือนน้องมิกก็เรียนมาเหนื่อยๆพอเหนื่อยๆก็อยากจะกินของที่ชอบอย่างเช่นพิซซ่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ปรากฏว่าตัวเองอะมีเรียนเต้นต่อ มีเรียนเต้นต่อทีนี้น้องเขาก็เลยแบบว่าเดี๋ยวกินก่อนแล้วค่อยเอ้ยไม่ได้กินก่อนเดี๋ยวเรียนเต้นเสร็จแล้วค่อยกินแล้วกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องมีเขาก็แบบ น่าจะเหนื่อยมากก็เลยงงแง ร้องไห้อยากจะกินอะไรอย่างงี้ แล้วแม่กัจจิเขาก็เลยถามว่าเวลาน้องมิกหิวเนี่ยงองแงไหมพี่เอิร์ธก็บอกว่างองแงงองแงไหนงองแงให้ดูซิแล้วน้องมิกเขาก็เงี้ยวอ่ะแบบแมวอ่ะเงี้ยวพี่เอิร์ธบอกว่าไม่จริงไม่ได้งองแงอย่างนี้ร้องจะเป็นจะตาย
ไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่ผมร้องไห้เลย
อืม
ตอนที่ผมเข้ามาแกรมมี่ใหม่ๆวันนั้นมีคลาสเรียนเต้น
อ่าอ่า
อ่า
อ่าอ่า
กับคุณบอยต้วน
ครับ
อืม
ผมจำได้เลยว่าคือผมเนี่ยช่วงนั้นแบบว่าสอบเยอะแล้วแบบ
เหนื่อยเหนื่อย
เหนื่อยมากช่วงนี้เป็นคนเครียดละเครียดว่ะ
อ่า อารมณ์มันมาอารมณ์มันมา
<laughs> เป็นคนเครียดต้องหาอะไรกิน
อืม
แล้วแบบช่วงนั้นแบบเพิ่งสอบเสร็จหลายๆอย่างแล้วก็แบบว่าไปเรียนซ้อมเต้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบเหนื่อยมากแล้วอยากกินพิซซ่า
เออ
โถ
อย่างเงี้ยแล้วก็แบบ แล้วพี่บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวซ้อมเต้นก่อน
ยังไงยังไง เออเดี๋ยวสั่งมาให้
แต่เขาใช่เขาเป็นห่วงเราไงเดี๋ยวกินเยอะแล้วมันจุกไงแต่เราแบบ
อืมอืมอืมปรากฏว่า
แล้วเราก็ sensitive กับช่วงนั้นร้องไห้เลยจ้าไม่ได้กินพิซซ่า
พอเขาไม่สั่งให้เรากินอย่างเงี้ยเหรอ
เปล่าเขาบอกว่าเดี๋ยวเต้นเสร็จค่อยกิน
แค่เต้นเสร็จค่อยกินนะ
เดี๋ยวจุก
เออ
ลูกนะ
แต่เราอยากแบบว่ามันอยากกินมากไง
อ๋ออยากกินเลย
หิวหิวหิว
เออ
อ๋อเขางอแงไหมเวลาเขาหิวอะ
เอ อ
งองแงนะ
เอองอแงเหรอ
งองแงยังไงนะมิกไหนเราทำให้ดูหน่อย
อืม
อ่า
<laughs>
ไม่จริง <laughs>
ไม่จริงจ้า
ไอ้เต้า
ร้องเอาเป็นเอาตาย
ไม่ใช่
เออร้องเลยเหรอขู่เลยเหรอ
ร้องเลย
เออนะคะ
ร้องจะเป็นจะตาย แล้วก็เลยขำว่าเอ็นดู ก็คือแบบ นึกถึงแบบว่าที่พี่เอิร์ธตามใจน้องแบบว่าก็อยากให้น้องแบบ happy อารมณ์ดีด้วยแหละใช่ไหมแล้วอย่างหนึ่งน้องคงแบบงงแงหนักมากพี่เลยก็เลยแบบว่าอยากให้น้องยิ้มมากกว่าที่มางงแงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าก็เลยให้น้องกินบ่อยๆ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกนะการที่เรางองแงกับใครได้มากๆเนี่ยแปลว่าเราอะให้ใจเขาเยอะมากๆเลยนะสนิทใจแล้วก็กล้าที่จะเปิดเผยแบบตัวเองว่าตัวเองเป็นยังไงก็เลยงงแงใส่เขาเยอะๆอะไรอย่างเงี้ย ก็น่ารักดีน่ารักดี โอเค หลังจากนั้นเขาก็มาตกแต่งหน้าพิซซ่ากัน ตกแต่งแบบว่าอีกเดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะไปอบเนาะ แล้วก็ให้กับเหล่า top spender ทั้งหลายเนี่ยได้มาชิมฝีมือพี่เอิร์ธน้องมิกกันนะคะ แล้วก็พี่เอิร์ธเนี่ยคือเขาได้เป็น Santa Gift เนาะ เขาก็เลยแบบว่าบอกว่าตัวเองอ่ะเป็น Santa Earth จะมาตกแต่ง Santa Gift นะคะ ส่วนน้องมิกก็คือของน้องมิกจะเป็น Snowman in Town เนาะ น้องมิกก็เลยบอกว่าถ้างั้นมิกเป็น Snow Mix ละกัน Snow Mix มาตกแต่ง Snowman in Town นั่นเองนะคะ ก็น่ารักน่าเอ็นดูมากเลยนะ แล้วตอนที่เขายกถาดมาโรสไม่รู้ว่าถาดมันร้อนหรืออะไรยังไงนะ พอน้องมิกไปจับแบบสะดุ้งแรงมากเลย แล้วพี่เอิร์ธก็ถามว่าเจ็บหรออะไรอย่างเงี้ยอุ้ยดีกับแบบว่าเหมือนกับสนใจน้องตลอดเวลาอะไรเงี้ย เหมือนน้องอยู่ในสายตาตลอดเวลา ซึ่งน้องมิกก็ตอบว่าเจ็บหรือเปล่าไม่แน่ใจ อาจจะยิ้มเฉยๆมั้ง อาจจะแค่สะดุ้ง โรสก็ไม่รู้ว่ามันทับมือน้องหรือว่ามันร้อนหรืออะไรยังไง อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะทุกคน และอีกอย่างหนึ่งที่โรสรู้สึกมาตลอด โรสรู้สึกเหมือนแม่ก๊อตจิอะเป็นแม่พี่เอิร์ธ แล้วตรงนี้ก็คือเป็นลูกสะใภ้แล้วกัน Feel เหมือนนะแบบรู้สึกอย่างนั้นน่ะก็คือแบบแม่โกจิเขาดูเอ็นดูพี่เอิร์ธแบบเป็นลูกอ่ะเป็นลูกส่วนน้องมิกก็คือเป็นลูกสะใภ้อะไรอย่างเงี้ยเราชอบความแบบแม่ลูกของพี่เอิร์ธกับ แม่กอจิอ่ะก็คือแบบชอบมุกเชฟบาร์มากเลย เชฟบะแล้วก็มาเต้นด้วยกันน่ารักมากๆเลยนะอย่างที่บอกว่าในรายเลียคือเขาสดใสแล้วเขาก็สนุกสนานกันมากอ่ะดูอารมณ์ดีมากๆไม่ว่าจะการจะมาเต้นอะไรต่างๆนานาเนี่ยรู้ชอบอะสนุกมากแล้วพี่เอิร์ธคือเต้นสุดมากนะเดี๋ยวเนี้ย เห็นมีคนบอกว่าเด็กมสวเต้น เด็กอะไรนิเทศมสวอะไรอย่างเงี้ยว่าเต้นเก่งอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าโรสก็ไม่รู้เหมือนกันได้ยินเขาพูดมานะคะ ก็หลังจากที่ตกแต่งหน้าอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็เอาไปอบเนาะรอว่าอบเสร็จแล้วค่อยเอามาเสิร์ฟให้กับ top spender แต่ละท่านนะคะ ระหว่างนั้นก็คือมีเกมมาให้เล่นนะคะ ใครจะเล่นก่อนเล่นหลังก็คือมาเป่ายิงฉุบกัน พี่น้องมีเขาจะชอบเป่ายิงฉุบแบบชูชูชุบนะโรสก็ไม่รู้ว่าเอามาจากไหนเหมือนกันโรสไม่เคยใช้ชูชูชุบแต่ว่าของสองคนนี้เขาจะชอบใช้ชูชูชุบเป่ายิงฉุบไม่ใช่เป่ายิงฉุบแต่เป็นชูชูชุบแล้วทีนี้แม่กอจิก็บอกว่าเฮ้ยชูชูชุบอะไรเป็นชูชูจุ๊บไหมอะไรอย่างงี้แล้วพี่ก็บอกอุ้ยจะเล่นอยู่พอดีเลยอ่ะก็เขาก็เลยให้เล่นชูชูชุบเอ้ยชูชูจุ๊บแล้วพอแบบว่าพี่เอิร์ธก็ทำท่าจุ๊บแต่ไปจุ๊บผ่านมาจุ๊บให้กับแฟนๆให้กับกล้องอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเรารู้สึกแบบเอ๊ะ น้องมิกอะดูเหมือนแบบว่าเอ๊ะทำไมพี่เอิร์ธหันให้กับกล้องหน้าน้องมิกเหมือนกับว่าจริงๆอะรอให้พี่เอิร์ธอะมาทางน้องมิกหรือเปล่าชูชูชุบอะไรเงี้ยแล้วทีนี้เขาก็เลยบอกแม่กติก็บอกว่าเอ้ยให้หันไปทางน้องมิกซี่อะไรเงี้ยแล้วก็เลยเป่าฉุบกันใหม่อีกรอบดึงนะคะทุกคนชูชูชุบอีกรอบดึงอ่ะค่ะพี่เอิร์ธก็จะทำเหมือนชุบจุ๊บใส่ให้น้องมิกนั่นแหละชูชูจุ๊บอีกรอบนึงเหมือนจะจุ๊บน้องมิกแล้วหน้าน้องมิกคือแบบ <laughs> เหมือนกับว่า เหมือนกับรออยู่นะแต่ก็คือแต่ก็รออยู่นะอะไรเงี้ยอันนี้โรสคิดเองโรสคิด <laughs> โรสคิดเองคนเดียวแล้วก็แบบ ไม่รู้ดิน่ารัก ก็อย่างที่รู้กันนะทุกคนว่าพี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยเขาชอบ skinship แบบมากๆเลยนะ อย่างพี่เอิร์ธเนี่ยเราก็จะได้เห็นแบบใน IG Story ต่างๆนานาบ้าง เห็นว่าแบบพี่เอิร์ธเคยไปจุ๊บแก้มคนนู้นคนนี้จุ๊บแก้มเพื่อนบ้าง ล่าสุด IG Story ล่าสุดที่ลงก็คือแบบไปจุ๊บแก้มพี่บอยต้วนอย่างเงี้ยอันนั้นคือจุ๊บได้คนอื่นจุ๊บได้แต่ไม่เข้าใจมีคนหนึ่งที่พี่เอิร์ธไม่เคยจุ๊บโชว์เลย ก็คือน้องมิกทำไมคะ อย่างในไลฟ์เนี้ยแบบว่าชูชูจุ๊บอย่างเงี้ยมันก็แซวๆเล่นๆแม้แต่พี่เอิร์ธก็คือแบบ จุ๊บใส่คนอื่นได้แต่จุ๊บใส่คนนี้แบบ เอ๊ะยังไงเอ๊ะไม่อยากจะโชว์ให้ใครเห็นอย่างนี้หรออุ๊ยทำไมนะ งง ก็แบบเขาอารมณ์ดีกันแต่เขาก็ยังเขินกันอยู่เรารู้สึกว่าเขาก็ยังมีความแบบเขินๆกันอยู่นะในการที่จะเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็เขินนิดนึงเขินนิดนึงนั่นแหละก็ ตลกในความที่แบบปังชุบกันไม่เสร็จสักที <laughs> เตียงกันไปเตียงกันมาแบบตลกไม่ไหว <laughs> ว่าคนที่ชนะก็คือพี่เอิร์ธนั่นเองนะคะ แต่พี่เอิร์ธบอกว่าอ่ะให้น้องก่อนแล้วกันนะคะ แล้วน้องมิกคือแหมดังมากแหมดังมาก แล้วก็พูดประมาณว่าแบบว่า อีเวนต์นะเนาะอีเวนต์นะเนาะอะไรอย่างเงี้ยอารมณ์แบบวงการบันเทิงกันเนาะน่าจะ feel ประมาณนั้นอะไรอย่างงี้ แล้วพี่เอิร์ธก็บอกว่า ผมก็ให้น้องเลือกก่อนตลอดอะไรเงี้ยผมให้น้องเลือกก่อนตลอดเวลาน้องเดินผมก็ให้น้องเดินนำก่อนตลอด
เออ
ใครชนะ
มิกแพ้เออชนะ
อ่ะเราเลือกใคร
ผมให้น้องก่อนละกันให้น้องเลือก
โห
โอ้ my god
ขนาดนั้นแล้ววะ
แหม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 
ขนาดนั้นแล้วคุณเลือกใคร
ครับ
อีเวนต์อ่ะเนาะ
อ่า
ทำไม
<laughs> เราเล่นเราเล่น
อีเวนต์ก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ
ทำไม
พอตอนจริงปุ๊บก็คือว่า เออกูเลือกก่อน
ไม่ผมไม่เคยเลือกก่อนอยู่แล้วผมให้น้องเลือกก่อน
<laughs> อ่ะ เหรอเออ เอาละ
เวลาเขาเดินผมให้เดินก่อนผมดู
อ๋อ
เออ
อ๋อ
ตามหลังให้
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่า
เดี๋ยวนะ
เออ
เดินก่อนหมาจะได้กัดมันก่อน
เออ
ใช่
เออ
<laughs> รอเล่นรอเล่นรอเล่น
โอเค
ก็จริงของพี่เอิร์ธอะ <laughs> เท่าที่เห็นโรสก็รู้สึกว่าพี่เอิร์ธก็คือยอมให้น้องมิกบ่อยมากๆเลยนะแล้วเดินตามน้องมิกก็บ่อยเหมือนกันดีไม่ดีก็ถือกระเป๋าให้ด้วยอะไรอย่างนี้ เขาก็ยอมหนูหลายอย่างอยู่นะคะเขาก็แบบว่าขับรถไปส่งนู่นนี่นั่นด้วยอะไรด้วยเออ นั่นแหละเป็นทุกอย่างเป็นทุกอย่างให้น้องแล้วนะคะน้องก็เลยโอเคอ่ะทีนี้เขามาเล่นเกมกันเกมก็จะเป็นเหมือนกับว่า ให้พี่เอิร์ธน้องมิกเนี่ยจับกลุ่มคู่เป็นกลุ่มกับเอลนะคะเขาจะมีเอลอีก2ท่านด้วยกันนะพี่เอิร์ธก็คู่กับเอลอีกท่านหนึ่งแล้วน้องมิกก็คู่กับเอลอีกท่านหนึ่งนะคะก็ให้มาเป็นทีมทีมหนึ่งแข่งกันนะคะแข่งกันก็คือเขาจะมีเชือกผูกที่เอวแล้วก็เหมือนกับให้แกว่งเอวร่อนเอว <laughs> ร่อนเอวนะคะแล้วจะให้พิซซ่าที่อยู่ตรง สปริงเขาเรียกว่าสปริงหรืออะไรไม่รู้นะนั่นแหละให้ไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะโดยที่ใครที่ทำเวลาได้เร็วที่สุดคนนั้นก็จะชนะไปนะคะซึ่งในการให้ใส่เนี่ยเขาก็แบบพี่เอิร์ธก็มาช่วยใส่เขาให้น้องมิกเล่นก่อนไงพี่เอิร์ธก็มาช่วยใส่ให้น้องใช่ไหมแล้วพี่เอิร์ธชอบแกล้งน้องมากเลยนะเอามาใส่ตรงคอ <laughs> นึกถึงของไลฟ์ของเลเดลคอลลาเจนอะที่พี่เอิร์ธอะเขาให้พี่เอิร์ธอะใส่เอี๊ยมให้น้องแล้วพี่เอิร์ธใส่แล้วก็ดึงคอน้องอย่างเงี้ย พี่เอิร์ธร้ายเหมือนกันนะแกล้งน้องเก่งแต่ก็แกล้งแค่แบบพอหยอกให้แบบอารมณ์ดีให้แบบเฮฮานั่นแหละสุดท้ายก็มาช่วยน้องดีๆนะคะแล้วก็ ตลกมากตอนที่เขาให้แบบว่าเล่นเสร็จแล้วจะต้องแกะใช่ไหมฝั่งเอลเขาก็แกะเองของเขานะแต่ตรงนี้คือไม่แกะก็ยืนอยู่เฉยๆก็คุยกับแม่กจิอะไรไปจนแม่กจิเห็นแล้วก็บอกว่าเอ้าไปช่วยเขาแกะสิเขายืนรอให้แกะแล้วบอกพี่เอิร์ธนะคะพี่เอิร์ธก็เลยไปช่วยแกะ ชอบความแบบว่ายืนเฉยๆไม่ต้องทำอะไรอ่ะยืนแบบว่าอ่ะคิดว่ายังไงพี่เอิร์ธก็ต้องแกะแหละก็ยืนอยู่อย่างไง แล้วสุดท้ายในเกมครั้งนี้ก็คือพี่เอิร์ธชนะไปนะคะพี่เนิร์ดก็ชนะไปโอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> มันก็เป็นแค่เกมเนาะแต่ว่าเกมในครั้งนี้ก็มีบทลงโทษนะคะทุกคน บทลงโทษจะอยู่ท้ายไลฟ์นะคะแล้วก็หลังจากนั้นเขาก็มานั่งพูดคุยกันถึง ซีรีส์ที่กำลังถ่ายทำนะคะตอนนั้นนะเขาบอกว่า กำลังถ่ายทำอยู่กำลังเสร็จก็คือพินัยกรรมกามเทพนะคะแต่บอกเลยตอนนี้เขาปิดกล้องแล้วนะคะทุกคนเขาปิดกล้องถ่ายกันจบเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเป็นเมื่อวันที่17ธันวาคมเนาะเขาปิดกล้องกันแล้วคือแปลว่าอีกไม่นานเราก็จะได้ดูพินัยกรรมกามเทพแล้วค่ะทุกคนเห็นมีผู้กำกับเขาทวิตใน Twitter นะเขาบอกว่า ตอนนี้ตัด EP 1 เสร็จแล้วแล้วก็ชอบมากๆเลยซึ่ง ต่อไปก็คือต้องรอดูว่าคนดูจะชอบหรือเปล่าแต่สำหรับทีมงานก็คือทำออกมาเต็มที่และก็ชื่นชอบในผลงานนี้ของตัวเองแล้วนะคะคิดว่าน่าจะได้ดูในช่วงต้นปีนั่นแหละอะไม่มกรากุมภาก็มีนาอะสักช่วงหนึ่งนะคะหรือว่าจะเป็นช่วงเดียวกับพินัยกรรมกรรมนิทานพันดาวหรือว่าจะเป็นช่วงเดียวกับนิทานพันดาวก็คือ29มกราคมหรือเปล่าอ่ะอันนี้โรสก็ไม่รู้เหมือนกันแต่คิดว่าไม่นานเกินรอเราก็จะได้ดูพินัยกรรมกามเทพกันแล้วนะคะแล้วก็มีพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งด้วยก็คือเรื่องพระจันทร์มันไก่สำหรับเรื่องนี้เขาก็บอกโอ้ character คือฉีกจากตัวเองมากๆเลยนะคะซึ่งทั้งสองคนก็ยังไม่อยากเล่าเยอะเพราะเขายังไม่อยากให้ spoil นะคะสำหรับเรื่องนี้เหมือนจะยังไม่ได้เริ่มถ่ายทำเลยแต่โรสคิดว่าจบกองของพินัยกรรมกามเทพแล้วก็คงจะเปิดกองของพระจันทร์มันไก่ต่อนั่นแหละเนาะอ่ะสำหรับพระจันทร์มันไก่โรสว่าไม่ครึ่งปีกลางปีนะคะไม่กลางปี 2022 ก็คงจะเป็นปลายปีที่เราจะได้ดูกันแต่ว่าก็โอเคแหละจะได้ทิ้งช่วงไงจะได้แบบอินกับของพินัยกรรมกามเทพเสร็จแล้วก็ค่อยไปสู่เรื่องของพระจันทร์มันไก่ไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ตลกแม่ก็จีแซวอ่ะแบบว่าไม่ต้องวาดแล้ว ไม่ต้องวาดแล้วก็คือพี่เอิร์ธใส่ถุงมือไม่เสร็จสักทีอ่ะมันติดอ่ะมันติดแล้วน้องวิกก็ต้องไปช่วยพี่เอิร์ธใส่ใช่ไหมก็เลยไม่ได้ใส่สักทีใส่เสร็จไม่เสร็จสักทีแม่ก็จีเขาก็เลยแซวว่าไม่ต้องแต่งหน้าพิซซ่าแล้วแต่สองคนเนี้ยยังต้องแต่งกันอยู่นะ <laughs> อุ้ยชงเข้มมาก อุ้ยแจกการ์ดเมื่อไหร่ก็บอกแล้วกันนะ <laughs> ช่วยเขาชงไปอีกโอเคเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็คือเขาก็จะมาแต่งเป็น หน้านั่นแหละอย่างที่โรสบอกว่าพี่เอิร์ธจะใช้ซอสมัสตาร์ดวาดเป็นรูปบนพิซซ่านะคะส่วนน้องมิกก็จะโรยเป็นผง snow cheese เนาะซึ่งพี่เอิร์ธก็วาดรูปเป็นรูปต่างๆนั่นแหละตามสไตล์ artist เนาะเขามีความศิลปะในหัวใจอยู่แล้ววาดเป็นรูปต่างๆแล้วก็คือน้องวีเห็นพี่เอิร์ธวาดก็คงรู้สึกว่าน่าสนุกมั้งก็เลยแบบขอวาดด้วยนะคะแล้วน้องวีก็วาดเป็นรูปดาวเสาร์ลงไป พอเห็นดาวเสาร์แล้วโรสก็นึกถึงนะว่าจริงๆแล้วสัญลักษณ์ดาวเสาร์แทนตัวของน้องมิกเนี่ยก็คือมาจากพี่เอิร์ธเลยนะ พี่เอิร์ธเป็นคนคิดนะที่เขามีคำถามว่าคิดว่าแต่ละคนเนี่ยแทนเหมือนดาวอะไรแล้วพี่เอิร์ธบอกว่าน้องมิกก็เหมือนดาวเสาร์เพราะเป็นคนที่จะต้องมีคนคอยตบตบดูแลอยู่ล้อมรอบนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าน้องมิกเหมือนดาวเสาร์แล้วก็แบบแล้วน้องมิกเขาก็แทนตัวเองเป็นดาวเสาร์มาตลอดเลยนะหลังจากนั้นน่ะ ก็ดีมากๆเลยแล้วคนก็แซวกันว่าน้องมิกเขาแทนตัวเองเป็นดาวเสาร์มาตลอดพี่เอิร์ธก็คือแทนตัวเองเป็นวงแหวนของดาวเสาร์นั้นมาตลอดคือคอยดูแลอยู่ข้างๆมาตลอด พูดแล้วเขินเองโอเคเสร็จจากตรงนั้นแล้วเขาก็ได้เสิร์ฟพิซซ่าให้กับท่านผู้โชคดีแต่ละท่านนะคะอุ๊ยดีมากๆเลยอ่ะซึ่งจังหวะในการเอาพิซซ่ามาเสิร์ฟอะเขาก็แซวกันว่าอุ๊ย feel เหมือนแบบแจกเค้กงานแต่งเลยอะค่ะแจกให้กับแขกเหรื่อทั้งหลายอะไรอย่างนี้ เหมือนจริง เหมือนมากแล้วบรรยากาศอบอวลไปด้วยความสุขและความรักจริงๆนะคะณ moment นั้น โอเคหลังจากนั้นเข้าสู่ช่วงบทลงโทษแล้ว เขาก็มาลงโทษสำหรับผู้ที่แพ้ในเกมที่เขาเล่นไปก็คือน้องมิกนั่นเองนะคะผู้แพ้เนี่ยก็คือจะต้องใส่เป็นชุดซันตาคลอสนั่นเองนะคะเต็มยศเลยใส่หนวดขาวๆด้วยนะคะพี่เอิร์ธก็มาใส่เสื้อให้น้องเนาะคือ พี่เอิร์ธคือละมุนมากในการจับน้องแต่งตัวน่ารักมากน้องมิกน่ารักมากเลยนะน้องมิกเข้ากับ outfit นี้เหมือนกันนะน้องมิกเข้ากับชุดซานตาคลอสเหมือนกันนะคะแล้วพี่เอิร์ธก็ใส่ให้แล้วจะมีจบจังหวะหนึ่งที่เหมือนกับว่าเขาจะใส่เป็นซิปเนาะใส่เป็นซิปแล้วพี่เอิร์ธเขาก็เลยคุกเข่าจะไปแบบใส่ซิปให้กับน้องมิกอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะนั้นคนเขาก็แซวกันว่าแบบเฮ้ย เหมือนขอแต่งงานเลยอะถ้าพี่เอิร์ธหยิบแหวนออกมานี่แบบทำตัวไม่ถูกแล้วนะ feel มันเหมือนอย่างนั้นจริงๆแล้วดูแลน้องดีมากมาตลอดแล้วเขาก็เอาไปเทียบกับรูปเมื่อวันเกิดของพี่เอิร์ธปี 2019 เนาะงานวันเกิดพี่เอิร์ธซึ่งตอนนั้นเขาให้แปะ Post-it บนตัวน้องมิกหรืออะไรอะแล้วพี่เอิร์ธเขาก็นั่งคุกเข่าอย่างนี้เหมือนกันแล้วก็แปะที่แก้มน้องอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าเฮ้ยเขาแบบน่ารักแล้วดูดีดูแลกันดีมาตลอดมาแต่ไหนแต่ไรจริงๆนะคะแต่ moment นั้นพูดจริงๆถ้าพี่เอิร์ธถือแหวนออกมานี่คือกรี๊ดเลยนะ กรี๊ดเลยนะจริงๆ โอเค หลังจากนั้นเขาก็มีเป็นร้องเพลงคู่กันนะคะกับพี่เอิร์ธน้องมิกเนาะแล้วก็เราก็จะได้เห็น moment ต่างๆที่ไม่ได้เห็นแค่ในไลฟ์นั้น มี moment หนึ่งที่เหมือนเขาไปถ่ายกันตรง backdrop หรืออะไรเนี่ยแหละแล้วน้องมิกก็หันมามองพี่เอิร์ธแล้วก็ยิ้มหวานให้แล้วพี่เอิร์ธก็หันมามองแล้วก็ยิ้มให้กันนะทุกคน moment นั้นก็แบบ บ่าวสาวหน้างานแต่งหรือเปล่าเนี่ย เหมือนเลยนะคะยืนอยู่หน้า backdrop อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยืนยิ้มให้กันอะไรอย่างเงี้ย หวานมากทุกคนหวานมากโมเมนต์นั้นหวานไม่ไหวอ่ะ ถ้าแบบไม่ ship แต่เรารู้สึกว่าเขามีความสบายใจต่อกันอะจริงๆเขาเป็นคู่ partner ต่อกันที่ดีมากๆเลยนะเหมือนเป็นอะไรที่เข้าขากันมากๆเหมือนกันว่าอีกคนนึงทำอะไรอีกคนก็รู้ว่าควรที่จะทำอะไรอะไรแบบนั้นนะเรารู้สึกว่าอย่างนั้นถ้าวางในเรื่องความขี้ ship ลงนะ แต่ใดๆมันก็น่ารักอยู่ดีอ่ะมันก็น่ารักอยู่ดีนะคะทุกคนโอเคสำหรับวันนี้โมเมนต์ที่เกิดขึ้นในไลฟ์ครั้งนี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็ โรสมีของมาแจกด้วยนะคะเป็นแบบว่าMerry Christmas แล้วก็ Happy New Year แล้วก็ฉลองให้กับพี่เอิร์ธน้องมิกที่ได้เป็น Brand Ambassador คู่กันนะคะแล้วก็อีกหลายๆอย่างที่น่ายินดีสำหรับพี่เอิร์ธน้องมิกไม่ว่าจะเป็นซีรีส์คู่กันของปี 2022 ทั้ง2เรื่องเลยโรสได้เอาโมเมนต์ที่โรสเล่ามาคู่ก็คือเป็นโมเมนต์ที่พี่เอิร์ธแต่งชุด Santa Claus ให้กับน้องมิกนะคะโรสทำเป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะก็เป็น All I Want for Christmas is Earth Mix นะคะเอามาแจกทั้งหมด2เซตด้วยกันในเซตก็จะมีเป็นกระเป๋านี้นะคะแล้วก็จะมีเป็น เข็มกลัดรูปเดียวกัน เข็มกลัดรูปเดียวกันเห็นไหม เข็มกลัดรูปเดียวกันแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอันนี้ที่โรสเคยเล่าให้ฟังที่เป็นการ์ดงานแต่งของหัวหน้าภูกับครูสิเทียนนะคะเราทำเป็นแบบการ์ดอย่างนี้นะ นี่อุ้ย <laughs> เป็นการ์ดงานแต่งนะคะทุกคนก็1เซตก็จะมี3ชิ้นมีเป็นกระเป๋ามีเข็มกลัดแล้วก็มีเป็นการ์ดอันนี้นะคะ แจกทั้งหมด2เซตด้วยกันสำหรับ จะแจกให้ใครก็คือจะเลือกเอาคนที่คอมเมนต์ได้ถูกใจโรสที่สุดแล้วกันนะคะโรสจะเลือกเอาที่คอมเมนต์ที่โรสชอบมากที่สุดให้คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะคะเกี่ยวกับว่าทำไมถึงชอบพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะอย่างนี้ดีกว่า ทำไมถึงชอบพี่เอิร์ธน้องมิกนะคะอ่ะแค่นั้นเอง นะคะแล้วก็อยากจะอวยพรอะไรให้พี่เอิร์ธน้องมิกก็ได้นะคะในเนื่องในวันปีใหม่เนาะ ก็ ให้คอมเมนต์ว่าทำไมถึงชอบพี่เอิร์ธน้องมิกแล้วก็อวยพรให้พี่เอิร์ธน้องมิกด้วยนะคะก็จะได้รับไปโรสขอเลือกเป็นที่โรสชอบที่สุด2ท่านนะคะเดี๋ยวโรสจะประกาศอีกที ในชุมชนแล้วกัน <laughs> วันจันทร์แล้วกันเดี๋ยวโรสจะประกาศวันจันทร์นะคะจะประกาศวันจันทร์โอเค มาร่วมเล่นด้วยกันเยอะๆนะคะทุกคนโอเค Merry Christmas แล้วก็ Happy New Year <laughs> ล่วงหน้าไปเลยนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดว่าโรสพูดอะไรผิดไปนะคะหรือทำอะไรผิดพลาดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะที่เข้ามารับชมรับฟังกันนะคะวันนี้ขอตัวก่อนค่ะบ๊ายบาย